ในยุทธจักรนักเลงปืนเมืองเพชรนั้น อีกหนึ่งนามที่เมื่อเอ่ยถึง หลายคนจะให้การยอมรับนับถือทันที ว่านี่คืออีกหนึ่งนักเลงปืนเมืองเพชรตัวจริง นักเลงปืนเมืองเพชรผู้มีชีวิตเป็นถึงบอดี้การ์ดเจ้าพ่อนครบาลคนสุดท้าย กระทั่งสิ้นบุญนายเก่าไป ก็ยังมีวาสนาให้นายทหารคนดัง ดึงตัวเข้ามาอยู่ใกล้ แม้กระทั่งการกลับไปเล่นการเมืองท้องถิ่นยังบ้านเกิด ก็ยังเป็นที่ยอมรับนับถือของชาวบ้านมาโดยตลอด กระทั่งถูกอุ้มหายไป และนี่คือชีวิตของอีกหนึ่งนักเลงปืนเมืองเพชรผู้โด่งดัง หมึกเพชร สังวาลบุญพรหม เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง 7 สิงหาคม 2545 ยุทธจักรนักเลงปืนทั่วฟ้าเมืองไทยต้องสั่นสะเทือน เมื่อมีข่าวในสังวาลบุญพรหมหรือหมึกเพชร มือปืนชื่อดังแห่งยุทธจักรนักเลง โดนอุ้มหายตัวไปพร้อมเพื่อนหนึ่งคน โดยมีพยานรู้เห็นว่าหมึกเพชรโดนกลุ่มชายฉกรรจ์ประมาณ 4-5 คนอุ้มขึ้นรถตู้หายไปจากสนามกอล์ฟแห่งหนึ่งย่านรังสิต ข่าวนี้สร้างความสะเทือนเลื่อนลั่นในยุทธจักรนักเลงเป็นยิ่งนัก เพราะหมึกเพชรก็นับว่าเป็นหนึ่งในตองอู จากแนวทางการสืบสวนทราบว่าหมึกเพชรพร้อมเพื่อนอีกคนหนึ่งเดินทางมาด้วยกันที่สนามกอล์ฟย่านรังสิตเพื่อเข้าไปทวงหนี้พนันจากเซียนพนันเจ้าของฉายาเล็กรังสิตซึ่งมีการติดค้างกันมาจากบ่อนปอยเปตประเทศกัมพูชา แต่ยังไม่ทันจะได้ทวงหนี้กลับถูกกลุ่มชายฉกรรจ์ดักรออุ้มหายไปก่อน สำหรับหนี้พนันดังกล่าวนั้น วงในแจ้งว่าน่าจะเกี่ยวโยงกับเสือฝ้ายหรือนายสำลีโคกาอิน มือปืนชื่อดังแห่งจังหวัดนครปฐมอดีตลูกน้องคนสนิทของเจ้าพ่อปากน้ำซึ่งโดนมือปืน M16 สังหารโหดกลางกรุงไปเมื่อเร็วๆนี้ หลายคนสงสัยว่าหมึกเพชรอาจจะลักไก่ไปทวงหนี้แทน หลังจากเสือฝ้ายโดนยิงตายไป แต่ฝ่ายตรงข้ามไม่ยอมจ่ายหนี้แต่กลับส่งทีมอุ้มมาดักรออยู่ เมื่อหมึกเพชรเข้าไปจึงติดกับดัก ทั้งนี้เซียนใหญ่เจ้าของฉายาเล็กรังสิตนั้น มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับผู้ยิ่งใหญ่อีกหลายคน รวมทั้งยังเคยมีปัญหาหนี้พนันบ่อนปอยเปตกับเสือฝ้ายมาแล้วด้วยนั่นเอง สำหรับหมึกเพชรหรือในสังวาลบุญพรหมปัจจุบันเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหัวสะพานอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ผู้มีแนวโน้มว่าจะได้ขึ้นเป็นนายกเทศมนตรีคนถัดไป นั่นคือปัจจุบันของหมึกเพชร แต่ชีวิตในอดีตของเขานั้นโลดโผนยิ่งนัก ชีวิตบนถนนนักฆ่าของเขาช่วงอยู่ในสังกัดอดีตเจ้าพ่อนครบาลแคล้วธนิกุล เขาเคยถูกจับกลุ่มจนเป็นข่าวโด่งดังพร้อมลูกพี่ในคดีซ่องโจรในท้องที่สน.พญาไทเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2533 ซึ่งเป็นเหตุการณ์สะท้านสะเทือนยุทธจักรนักเลงเมืองหลวงเมื่อเจ้าพ่อนครบาลกอดฟาเธอร์ตัวจริงกลับถูกจับ วันนั้นนอกจากหมึกเพชรแล้วยังมีมือปืนชื่อดังในสังกัดเจ้าพ่อนครบาลถูกรวบไปด้วยอีกหลายคนอาทิเช่นตีดำเนินนายสกลยุทธทองสายทานนายศาสตราหรือเกียรติสังพรมนายวสันต์หรือเล็กทิพสโตนายชูศักดิ์หรือจิ๋มต้นเอี่ยมและนายชัยณรงค์หรือลงธรรมเนียมใหม่พร้อมของกลางอาวุธปืนจำนวนมากที่ซุกซ่อนอยู่ในรถเก๋ง สำหรับหมึกเพชรหรือนายสังวานหลังจากถูกจับกุมเจ้าหน้าที่ได้สอบสวนขยายผลจนทราบว่ามีคดีติดตัวค้างเก่าอีกหลายคดีด้วยกันได้แก่คดีลักทรัพย์ท้องที่สภอ.เมืองเพชรบุรีเมื่อปี 2521 คดีอาวุธปืนท้องที่สน.พญาไทเมื่อปี 2524 คดีปล้นทรัพย์ท้องที่สภอ.บ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีเมื่อปี 2524 ตลอดจนข้อหาฆ่าคนตายท้องที่สภอ.เมืองเพชรบุรีเมื่อปี 2525 หลังสิ้นบุญเจ้าพ่อนครบาลคนสุดท้ายเหล่ามือดีในสังกัดเจ้าพ่อนครบาลต่างล้วนถูกดึงเข้าสู่สังกัดใหม่ซุ้มใหม่กันเป็นทิวแถว และหมึกเพชรก็เป็นหนึ่งในนั้นเขาถูกนายทหารคนดังแห่งเมืองกรุงดึงตัวเข้าสังกัดและได้รับความไว้วางใจให้ทำงานสำคัญหลายชิ้นกระทั่งในวันที่ 19 มิถุนายน 2538 หมึกเพชรระดมกลุ่มชายฉกรรจ์ในชุดครึ่งท่อนคล้ายทหารและตำรวจกว่า 50 คนเดินทางมาด้วยรถ3คันรถพร้อมอาวุธปืนครบมือแล้วเฮโลกันเข้ายึดวินรถสีส้มซึ่งเป็นรถซูบารุบริเวณหน้าปากซอยสุขุมวิท 93 ซึ่งนั่นคือซอยเดียวกับค่ายมวยซอธนิกุลและก็คือซอยเดียวกับที่ตั้งของคฤหาสน์หลังงามของเฮียเหล่าผู้จากไปแล้วนั่นเอง เหตุการณ์ในวันนั้นหวุดหวิดที่จะมีการปะทะกันเกิดขึ้นโชคดีที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ใกล้เคียงได้เข้าห้ามทับไว้ได้พร้อมจับกลุ่มผู้ต้องหาได้จำนวนหนึ่งทั้งนี้เป็นที่รู้กันดีว่าผลประโยชน์จากคิวรถซูบารุเล็กนั้นเป็นของอดีตนักมวยเงินแสนคนหนึ่งของค่ายสอนธนิกุลซึ่งก็ไม่รู้ว่าเหตุผลกลใดหมึกเพชรจึงตัดสินใจหักหาญล้านน้ำใจกันขนาดนั้นแต่เจ้าตัวก็กลับออกมาปฏิเสธว่าในวันเกิดเหตุนั้นพักผ่อนไม่ได้ยกพวกเข้ายึดวินรถดังกล่าวแต่อย่างใด ในปีถัดมามือปืนคนดังแห่งเมืองเพชรก็ตกเป็นข่าวใหญ่อีกครั้งคราวนี้เขาถูกจิ๊กโก๋เมืองกรุงลูบคม เวลา 2:30 น.ของวันที่ 29 กรกฎาคม 2539 หมึกเพชรถูกกลุ่มจิ๊กโก๋รุมแทงจนอาการปางตายสุดตัวอยู่ข้างรถเบนซ์คันงามของตัวเองที่บริเวณลานจอดรถชั้นใต้ดินฮอลลีวูดสตรีทแหล่งบันเทิงชื่อดังย่านถนนเพชรบุรีเขตราชเทวีกรุงเทพมหานคร หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่จับกุมตัววัยรุ่นได้2คนทั้งคู่อ้างว่าหมึกเพชรหรือนายสังวานขับรถเฉี่ยวชนพวกตนทั้งยังลงจากรถมาแสดงความเป็นนักเลงชักปืนตบหน้ารวมทั้งพยายามจะเหนี่ยวไกยิงแต่ว่ากระสุนด้านก่อนที่สองหนุ่มจะตัดสินใจตะลุมบอลและนายสังวานถูกแทงสาหัสในภายหลัง แต่เมื่อทั้งคู่รู้ว่าคู่อริของตนนั้นเป็นใครทั้งคู่ถึงกับหวาดผวากินไม่ได้นอนไม่หลับซึ่งเรื่องนี้นายสังวาลหรือหมึกเพชรได้รับบาดเจ็บสาหัสถึงขนาดต้องผ่าตัดเอาเลือดคั่งในปอดออกแต่สุดท้ายก็พ้นขีดอันตรายมาได้ แต่เพียง10 เดือนต่อมาหมึกเพชรนักเลงปืนชื่อดังก็ต้องตกเป็นข่าวใหญ่อีกครั้งพร้อมเพื่อนมือปืนอีก7 คน เมื่อเขาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรอำเภอแม่ปิงจังหวัดเชียงใหม่กว่า20 นายจู่โจมเข้าปิดล้อมจับกลุ่มขณะพวกเขานั่งดื่มกินกันอยู่ในร้านอาหารกึ่งผับชื่อดังพวกเขาถูกจับกุมตัวพร้อมของกลางอาวุธปืนคนละกระบอกและเครื่องกระสุนครบครันพวกเขาต่างให้การว่าพวกเขาเดินทางมาพักผ่อนโดยมากันจากหลายที่หลายทางโดยการมารวมตัวกันพักผ่อนและให้กำลังใจนายสุพจน์หรืออีทม่วงน้อยคนดังอีกคนหนึ่งแห่งเมืองเชียงใหม่ซึ่งช่วงเวลานั้นต้องขึ้นศาลในคดีที่ตกเป็นผู้ต้องหายิงนายวิรศักดิ์จุลพินิจวงศ์หรือกำนันนำผู้กว้างขวางแต่ดูจากรูปการและพฤติกรรมแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่าผู้ต้องหาทั้งกลุ่มกำลังวางแผนเพื่อจะถล่มฝ่ายตรงข้ามกันมากกว่า เรื่องราวของหมึกเพชรจางหายไปจากสังคมกระทั่งมาเป็นข่าวอีกครั้งเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2545 ปัจจุบันตำรวจเพชรบุรีไม่ได้ขึ้นทะเบียนว่าหมึกเพชรเป็นมือปืนเนื่องจากไม่เคยมีพฤติกรรมในพื้นที่นอกจากนี้ปัจจุบันหมึกเพชรยังเป็นว่าที่นายกเทศมนตรีเทศบาลหัวสะพานเราจึงให้เกียรติไม่ได้ขึ้นบัญชีเป็นมือปืน ส่วนการหายตัวไปของหมึกเพชรเราไม่รู้จริงๆเพราะเหตุไม่ได้เกิดในท้องที่ของเราอีกทั้งหมึกเพชรไปอยู่กรุงเทพนานถึง 20 ปีแล้ว ผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีกล่าวตอนหนึ่งกับผู้สื่อข่าว ตามแนวทางการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบทราบว่าช่วงนี้หมึกเพชรอยู่ระหว่างเดือดร้อนเรื่องเงินจึงรับงานทวงหนี้ครั้งนี้โดยก่อนจะออกจากบ้านแล้วหายตัวไปนั้นเขาได้โทรศัพท์ติดต่อหาเพื่อนสนิทหลายคนเพื่อให้ช่วยออกไปทำธุระตามทวงหนี้ด้วยกันแต่ปรากฏว่าไม่มีใครว่างกระทั่งติดต่อหานายปิติหรือนายเล็กซึ่งว่างอยู่พอดีจึงชักชวนไปทำงานชิ้นนี้ด้วยกัน อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบดูก่อนว่าก่อนหน้านี้มีใครติดต่อให้หมึกเพชรและนายปิติออกไปพบหรือไม่เพื่อจะได้หาเบาะแสต่อไปแต่อย่างไรก็ตามขณะนี้เชื่อว่าทั้งสองน่าจะเสียชีวิตแล้ว 10 สิงหาคมพันตำรวจเอกธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้กำกับการกองกำกับการ1กองปราบปรามเปิดเผยความคืบหน้าคดีอุ้มหมึกเพชรว่าได้รับเรื่องร้องทุกข์คดีนี้เอาไว้ตามที่มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความเบื้องต้นสำนวนคดียังเป็นคดีคนหายเนื่องจากขณะนี้ยังไม่มีผู้ใดพบศพคนทั้งสองจึงยังไม่สามารถชี้ชัดลงไปได้ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรดังนั้นในทางรูปคดีถือว่าจะเพิ่งเริ่มต้นทำงานด้วยซ้ำซึ่งในวันที่ 9 สิงหาคมจากการสอบปากคำเมียของคนทั้งสองที่หายไปก็ยังไม่ค่อยได้อะไรที่เป็นประโยชน์กับรูปคดีเนื่องจากทั้งคู่ไม่ค่อยรู้เรื่องส่วนตัวของสามีมากนักนอกจากจะรู้เพียงว่าสามีเป็นคนที่มีความระมัดระวังตัวมากที่สุดและไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆส่วนรายละเอียดอื่นๆนั้นไม่ค่อยทราบ พันตำรวจเอกทิติราชกล่าวว่าในวันที่หายตัวไปทางนายสังวานหรือหมึกเพชรเองได้มีการติดต่อกับเพื่อน 4-5 คนเพื่อชักชวนให้ออกไปด้วยกันแต่ไม่มีใครว่างพอดีนายปิติว่างอยู่จึงออกไปด้วยกันและหายไปทั้งคู่จากแนวทางการสืบสวนได้ตรวจสอบพบสัญญาณการใช้โทรศัพท์มือถือของนายสังวานที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นจุดสุดท้ายก่อนที่จะหายไปในที่สุดเชื่อว่าน่าจะเป็นคนร้ายเป็นผู้นำโทรศัพท์มาใช้เพื่อเบี่ยงเบนคดีเสียมากกว่าส่วนคนทั้งคู่นั้นเชื่อว่าคงเสียชีวิตไปแล้วอย่างแน่นอนซึ่งมาถึงนาทีนี้แล้วนั้นพอที่จะสรุปตามแนวทางการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ความว่าการอุ้มหมึกเพชรและนายปิตินั้นเกิดจากเรื่องของการทวงเงินกู้พนันกับเซียนพนันชื่อดังเจ้าของฉายาเล็กรังสิตที่ย่านรังสิตแน่นอน ซึ่งนายสังวานหรือหมึกเพชรกับนายปิติได้ไปทวงเงินจำนวนดังกล่าวบ่อยครั้งท้ายที่สุดจึงถูกลูกน้องของเล็กรังสิตอุ้มหายไปอาจจะเนื่องจากความรำคาญที่ถูกทวงหนี้บ่อยครั้งนั่นเอง สังวานบุญพรหมหรือหมึกเพชรหนึ่งในอดีตมือปืนคู่ใจเจ้าพ่อคนดังเจ้าพ่อนครบาลคนสุดท้ายก่อนที่ท้ายที่สุดเมื่อสิ้นบุญลูกพี่ใหญ่ยังได้มีโอกาสได้พึ่งบารมีเสคนดังในทหารเมืองกรุงคนดังผู้กว้างขวางบนถนนมาเฟียเมืองหลวงเป็นเวลานับ10 ปีความเคลื่อนไหวแต่ละครั้งของหมึกเพชรสถานสะเทือนวงการมือปืนยิ่งนักกระทั่งเส้นทางชีวิตอันโลดโผนของเขาต้องนำพาให้หมึกเพชรต้องพบกับจุดจบปิดฉากพระกาฬในวันที่ 7 สิงหาคม 2545 โดยการถูกอุ้มหายไปอย่างไร้ร่องรอยพร้อมกับที่ชื่อของเขาก็ค่อยๆจางหายไปกับสายลมในเวลาไม่นาน กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel